ป้อม
เพิ่งกลับมาไง
กลับมาอ๋ออาจจะไปต่างประเทศกลับมาอารมณ์ดี
ค่ะ
ที่เหลือจะดูเครียดๆแต่วันนี้ฮะจะมีหลายคนหลายพรรคเช่นบิ๊กตู่ก็จะคุยกับรวมไทยสร้างชาติบิ๊กป้อมคุยกับพลังประชารัฐคุณวราวุธก็ต้องดูกับชาติไทยพัฒนาว่าจะทำอย่างไรเรื่องของการโหวตประธานสภา ความคืบหน้าในฝั่งนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
TPI Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง สั่งซื้อได้ทาง 081-935-9681 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee ตั้งหัวเสง Foodland Villa Market และร้านโมเดิร์นเทรดชั้นนำ
sacit สานต่อความสำเร็จคราฟต์ไทย ใครๆก็ชอบ เดินหน้าจัดงาน sacit เพลินคราฟต์ 2023 ครั้งที่ 2 หวังเปิดโอกาสการค้าแก่ผู้ประกอบการ พร้อมสร้างแรงบันดาลใจต่อยอดอาชีพ พบกันได้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 2 ระหว่างวันที่ 22-28 มิถุนายนนี้
ให้ผู้ที่รักงานคราฟต์ได้สามารถเข้าถึงและสัมผัสได้ที่เซ็นทรัลพระราม 2ผู้ที่สนใจช่วยมาอุดหนุนงานคราฟต์เป็นการกระจายรายได้สู่เศรษฐกิจฐานรากของบ้านเราของประเทศไทยเราด้วยครับ
ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน ประธานฝ่ายไทยและมิสเตอร์พาร์คแทซอน ผู้อำนวยการบริหารการพัฒนาโครงการพื้นฐานทางการเกษตร หน่วยงานพัฒนาชุมชนชนบท แห่งสาธารณรัฐเกาหลี ประธานฝ่ายเกาหลี ร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและการชลประทาน ระหว่างกรมชลประทานและหน่วยงาน KRC ครั้งที่ 7 The 7 JSC Meeting โดยมีนายวิทยาแก้วมีรองอธิบดีกรมชลประทาน และผู้แทนฝ่ายไทย พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย โดยการประชุมในครั้งนี้มีการจัดแสดงนิทรรศการในหัวข้อนวัตกรรม 7 ผลงาน พร้อมทั้งมีการหารือแลกเปลี่ยน และรับฟังความคิดเห็น ควบคู่ไปกับการหารือเพื่อหาแนวทางในการดำเนินโครงการใหม่ร่วมกันสำหรับเป็นแนวทางในการพัฒนาโครงการต่างๆของกรมชลประทาน ทั้งนี้ภายหลังการประชุม ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามรับรองรายงานการประชุมร่วมกัน ระหว่างกรมชลประทานและ KRC ค่ะ
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปาก